สวัสดีครับ วิดีโอนี้ผมจะแนะนำ การเทรดทองคำใน XM นะครับ ซึ่ง การเทรดทองคำใน XM เนี่ยนะครับ เราสามารถที่ เพิ่ม คู่เงิน symbol ทองคำได้นะครับ ถ้าสำหรับสมาชิก ที่ยังไม่รู้ว่าทองคำหรือว่าโกมันอยู่ตรงไหนนะครับ แล้วเราก็คลิกขวานะครับ มาที่เลื่อนเมาส์มาที่แถว Market Watch นะครับ แล้วก็คลิกขวาแถวตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ Symbol นะครับ แล้วเลือกที่กรุ๊ป3นะครับ มันจะมี Gold เราก็คลิก Gold ตรงนี้นะครับ แล้วก็มันจะขึ้นคำว่าโชว์แล้วก็โชว์ นะครับ ทองคำมันก็โชว์ให้เราเห็นนะครับ ทีนี้การเทรดทองนะครับ มันจะ ถ้าเราเข้าถูกทางนะครับ มันจะมีกำไร เยอะมากนะครับ เพราะว่า เวลาเรา buy หรือ sell เนี่ยนะครับ สมมติว่าตอนนี้นะครับ เราวิเคราะห์ว่าตลาดมันจะลงนะครับ สมมติว่าผม sell ที่ 0.1 ล็อตนะครับ sell ที่ 0.1 ล็อตนะครับ มันจะติดลบก่อนประมาณ 6 เหรียญกว่านะครับ มันจะติดลบอยู่ 6 เหรียญกว่า ผม sell ที่ราคา 1327.52 นะครับ ถ้า ตลาดทองมันลงมานะครับ สมมติว่า ผม sell 1327.52 ใช่ไหมครับ แล้วก็มันลงมา 1320.52 เนี่ยครับ มันจะห่างกันอยู่ 7 เหรียญใช่ไหมครับ แต่ถ้าเรา sell 0.1 ล็อตเนี่ยนะครับ เราจะได้กำไร 70 เหรียญเลยนะครับ เพราะว่าการคิดทองคำเขาจะคิดอย่างนี้ครับใน XM นะครับ สมมติเรา sell นะครับ sell ที่ 11327 แล้วกันครับ ผมเอาราคา ดูง่ายๆนะครับ แล้วก็ว่า ถ้าเราปิดที่นะครับ ปิดที่ราคา 1320 นะครับ close price เดี๋ยวผมเอาภาษาอังกฤษดีกว่า 1320 นะครับ จะสังเกตว่า 1327 ลบ 1320 เนี่ยนะครับ มันจะห่างกันอยู่ 7 เหรียญนะครับ ทองในที่นี้มันจะเป็นทองในตลาดอเมริกาที่ เรา เคยได้ยินกันในข่าวช่อง 3 นะครับ นี่มันเป็นตลาด นี่ตรงนั้นนะครับแต่วอลลุ่มการซื้อขายมันก็จะเยอะหน่อย ถ้ามันห่างกันอยู่ 7 เหรียญนะครับ และทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่า เรา sell นะครับที่ sell lot 0.1 ล็อตนะครับ เรา sell ที่ราคานี้แล้วมาปิดราคานี้มันห่างกันอยู่ 7 เหรียญนะครับ เรา sell 0.1 ล็อตเนี่ยนะครับ โดยปกติเนี่ย ถ้าเราเล่นใน คู่เงิน Forex เนี่ยนะครับ เราจะ ได้กำไร ไม่มากเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าในทองคำเนี่ย มันจะได้กำไรเยอะมากครับ คือถ้าเรา sell 0.1 ล็อตเนี่ย เราจะ เอา profit นะครับ 70 เหรียญเลยนะครับ ตรงนี้ 70 เหรียญเลย นะครับ ถ้าเราเป็น 0.2 ล็อตนะครับ เราก็เอา2คูณ7นะครับ ก็เป็น 170 เหรียญนะครับ ถ้าเป็น 1 ล็อตนี่ก็ 700 เหรียญนะครับ 700 เหรียญ ทีนี้เราสามารถใส่ล็อตน้อยๆได้นะครับ เราสามารถใส่ 0.010 0.0 0.05 ก็ได้ครับ เพราะว่าใน XM เนี่ยเขามีล็อตตั้งแต่ 0.01 นะครับ ถ้าเราใส่ล็อต 0.01 นะครับ เราลองดูนะครับ ถ้าตรงนี้เป็น 0.01 0.01 ล็อตนะครับ เรา sell ที่ 1327 มาปิดที่ 1320 นะครับ มันห่างกัน 7 เหรียญนะครับ เราจะได้กำไรอยู่ 7 เหรียญ profit เราจะบวก 7 เหรียญนะครับ 0.01 ล็อต นะครับ ถ้าเรา sell 0.05 นะครับ 0.05 ล็อตนะครับ เราก็เอา 5 คูณ 7 7535 นะครับ เราก็จะได้กำไร 35 เหรียญ นะครับ อันนี้ แต่แน่นอนครับว่าตลาดมันมีขึ้นมีลง ถ้าเราเล่นถูกทางเราก็กำไรเยอะ อย่างเมื่อวานนะครับ ทองคำเนี่ยมันลงมาจากราคา136 1363 ลงมาต่ำสุดที่ 13222021 ประมาณนี้นะครับ สมมติว่าเรา sell ที่ราคาสัก 1360 นะครับ อย่างตลาดทองเมื่อวานนะครับ ทองนี่มันวิ่งเยอะนะครับ ถ้ามันได้วิ่งนะครับ ถ้าเรา sell ที่ 1360 นะครับ เมื่อวานนะ 1360 นะครับ แล้วก็ sell สัก 0.2 ล็อตนะครับ มาปิดที่ 1340 นะครับ จะห่างกันอยู่ 20 เหรียญนะครับ เราจะได้กำไรนะครับ เราจะได้กำไรก็เอา 2 คูณ เอา 20 นะครับ เอา 20 คูณ 20 จะได้กำไร 400 เหรียญนะครับ จะได้กำไร 400 เหรียญ อันนี้คือทองนะครับ แต่ อันนี้เราจะเทรดเนี่ยนะครับ เราก็ต้องบริหารทุนเราด้วยนะครับ ว่าเราควรจะใส่ล็อตเท่าไหร่นะครับ และที่สำคัญเลยก็คือ อย่าลืมใส่ stop loss นะครับ หรือใส่ take profit นะครับ take profit นี่ยังไม่สำคัญเท่า stop loss นะครับ เราต้องใส่ stop loss ด้วยทุกครั้ง เพราะว่า ราคา ถ้าเกิดว่ามันไม่เป็นไปอย่างที่เราวิเคราะห์เนี่ยนะครับ เราก็จะขาดทุนเยอะถ้าเกิดแล้วว่าเราไม่ได้ใส่ stop loss นะครับ อย่างเมื่อวานเนี่ยราคาทองมันลงมาเยอะมากนะครับ ถ้าใครบายไว้แล้วไม่ได้ใส่ stop loss ก็ติดลบเยอะครับ เพราะว่ามันลงมาเยอะเมื่อวานนะครับ แล้ววิดีโอต่อไปเนี่ยผมจะสอนการบริหารพอร์ตทองคำนะครับ แล้วก็สอนการวิเคราะห์ ทองคำนะครับ แล้วก็สำหรับท่านที่เปิดบัญชีกับ XM นะครับ โดยผ่านเว็บไซต์ XM Trading to You ของผมนะครับ เปิดบัญชีเทรดทองคำนะครับ ก็จะได้รับ ฟรีสัญญาณนะครับ ในตลาดทองคำซึ่งผมจะส่ง ราคาซื้อขายให้กันแบบเรียลไทม์นะครับ แล้วอีกข้อหนึ่งอย่าลืมนะครับ ช่วงนี้ถึงวันที่ 22 กันยานะครับ เราฝากเงินลงทุนเท่าไหร่นะครับ เราจะได้รับโบนัส 100% นะครับ ตามนี้นะครับ ฝาก 500 เหรียญก็ได้รับโบนัส 500 เหรียญนะครับ โบนัสนี้เราก็เอามาเพิ่มล็อตได้นะครับ เพราะว่า ถ้าเราฝาก500นะครับ เราได้โบนัส500ใช่ไหมครับ เงินของเราเนี่ยมันก็จะเป็น 1,000 เหรียญนะครับ เราก็สามารถที่จะเพิ่มล็อตเป็น อาจจะเป็น 0.1 0.2 ล็อตได้นะครับ 0.1 ล็อต 0.2 ล็อตได้ มันอยู่ที่การบริหารพอร์ตอีกทีนึงนะครับ แล้วก็ ความมั่นใจในการเปิดออเดอร์นะครับ ว่าเปิดแล้วเรา เปอร์เซ็นต์ที่จะกำไรเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหนนะครับ ทองคำเนี่ยนะครับ มันวิ่งเฉลี่ย ต่อวันนะครับ โดยเฉลี่ยของมันก็ประมาณ 10 15 ถึง 20 เหรียญนะครับ ต่อวันนะครับ แต่เมื่อวานเนี่ยมันวิ่งเยอะมากนะครับ จากราคา 1365 นะครับ มัน 1365 ลงมา 1320 นะครับ ประมาณนี้ผมเห็นอยู่นะครับ 1365 ลบ 1320 เมื่อวานมันวิ่งเยอะมากครับ วิ่ง 45 เหรียญ 45 เหรียญก็ สมมติว่า เราเทรดที่ 0.1 ล็อตใช่ไหมครับ เราก็เอา 10 เนี่ยนะครับ คูณ 45 เลย เราก็ได้ 450 เหรียญนะครับ ถ้าเราเทรด 1 ล็อตนะครับ เราก็จะได้กำไร 1 ล็อตนี่เอา 100 นะครับ ไปคูณนะครับ ก็ได้ 4,500 เหรียญนะครับ โอเคนะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับ ก็ขอ จบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหัวข้อต่อไปนะครับ สวัสดีครับ